ท่านผู้ชมครับมวยอีซูซุครับครั้งที่ 26 รอบตัดเชือกนะครับเป็นการพบกันระหว่างดีเซลเล็กแป๋งกองปราบอยู่ตรงนี้ครับฟิตเปี้ยเลยทีเดียวครับยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตฝั่งด้านโน้นครับเรามีรางวัลมอบให้ก่อนเป็นกำลังใจครับเริ่มด้วยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตยาฆ่าพยาธิเบนด้า500 กล่องสีเหลืองใบตัดพญาแรดคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดโดยเสี่ยออสสมชายมนาวิทยาการเครื่องสูบน้ำดีเซลต้องฮิโนต้าสูบทั้งวันน้ำมันหนึ่งถังเสียโอรานมั่นใจต้องฮิโนต้าลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์ของบางกอกออโต้พาร์ทจำกัดโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์หนังสือเปิดกรุมหาสมบัติหลวงวิจารณ์เจรนัย 074 357 727 30 มีจำหน่ายที่ร้าน C1 Book ทุกสาขาเวเบอร์เซ็ตก่อมวลเบาปูนก่ออิฐมวลเบาสำหรับอิฐมวลเบาทุกชนิดทุกขนาดเนื้อปูนลื่นก่อง่ายเหนียวก่อแน่นต้องปูนก่ออิฐมวลเบาเวเบอร์ตราตุ๊กแก่ยาน้ำมันกวางลุงสดดีหยดเดียวสดชื่นบริษัทไทยนครพัฒนาบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนคิดเคียงข้างทุกชีวิตขอบคุณครับ
ยาบองขาวตราลิงถือลูกทอครับใช้มาทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
ครับตัดเชือกครับ
ก็มาถึงมวยคู่ที่3ครับมุมแดงคือดีเซลเล็กแป๋งกองปราบครับ154 ปอนด์น้ำเงินยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตน้ำหนักเท่ากัน154 ปอนด์ครับคุณยนตชัยเกษมเกียรติสกุลครับตัวแทนจากบริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด เป็นผู้มอบมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่นี้นะครับ ดื่ม M150 วันนี้ครับฝา M150 มีค่ามีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ป้ายแดงจาก M150 ในรายการ M150 รวยแหลกแจกจริงแจกชัวร์ทั่วประเทศนะครับ All New ครับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์5คันโทรศัพท์ซัมซุงกาแล็กซี่ A8 500 เครื่องและสร้อยคอทองคำอีก 1,000 รางวัลเพียงเขียนข้อความวิตามิน B6 และ B12 สูงพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือพับใส่ฝา M150 ส่งกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าหรือตู้ปน150 ปทจ.คลองจันทร์กรุงเทพ 10240 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจับรางวัลครั้งแรกครับแจกรถคันแรก 20 มกราคมนะครับก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ไม่ตัดพญาแรดคมจริงเออจริงของจริงต้องพญาแรดตัดเหล็กครั้งใดเรียกหาพญาแรดปวดเมื่อยแข้งขาน้ำยามาวินบุญส่งโอสถประวัติเชิญครับ
มวยรอบอีซูตัดเชือกนะครับปตท.เพชรรุ่งเรืองนั้นไปยืนรออยู่แล้วครับแดงครับดีเซลเล็กแผงกองปราบอันหนึ่งอัดมาราศีนะครับจากหนองบัวลำพู120 ครั้งครับชนะ 92 แพ้ 23 เสมอ 5 ครั้งวัย 22 ปี 172 เซนติเมตรลูกศิษย์ดาบตำรวจนิธิสิทธิ์ตั้งสิริสกุลไทยแล้วครับหรือว่าดาบแป๋งน้ำเงินยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตครับอานนท์เอียนการนานะครับจากสมุทรสาคร103 ครั้งชนะ 82 แพ้ 20 เสมอ 1 ครั้งครับ 21 ปี 177 เซนติเมตรพันตำรวจเอกมนชัยศรีประเสริฐครับมาถอดมงคลให้อาจารย์นงอาจคุณสมิงขาวรออยู่เชิญครับ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นมวยรอบที่ยิ่งใหญ่ครับตำนานมวยรอบที่ยังคงอยู่คุณสมิงขาวแต่ว่ายังไม่ใช่นัดชิงนะ
ย
ใครชันะเข้าไปชิง
ง โอ้โห
รถปิกอัพอีซูซุ
เงินเป็นไงเงินเท่าไหร่
ดีแม็กนะครับ อีซูซุสปาร์ค 4x4 1 คันแล้วก็เงินสดอีก1 ล้านบาท
โอ้โห
ส่วนใครเข้าชิงเนี่ยมีอุ่นๆแล้ว 500,000อันดับที่3
โอ้โห
300,000อันดับที่4 200,000 บาท
แม่โอ้โห
เนี่ยนะครับคือใครชนะคู่นี้มีอุ่นในกระเป๋าแล้ว 500,000 บาท
โอ้โห
แต่ถ้าเผื่อว่าได้เป็นแชมป์เพิ่มอีก 500,000 เป็น1 ล้านแล้วก็ปิกอัพอีกคันหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
นะครับอ้าว
ต้องสุดๆกันเลยทีเดียววันนี้ว่างั้นเถอะ
กรรมการผู้ห้ามบนเวทีธนาชัยจำนงให้คะแนนอวยพรเขียวกุ้งธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ธวัชชัยทองฤทธิ์
คะแนนที่ออกมาเมื่อ
เมื่อกี้เป็นไง
50-48
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของมวยรอบเรานะที่มีฝรั่งมีเข้าชิงนะ
ใช่และ49 47
ฝรั่งคนนี้ของจริงนะคุณหมิงขาว
ผมโอ้ยใหญ่ด้วย
<laughs> ไม่เสียเปรียบน้ำหนักอ่ะไฟป่าก็ดูฮะคู่ชิงของเขาไฟป่า
โอ้ย ไฟป่า
ต้องเตรียมอย่างดีนะ
ก็กินยากกินยากกินยาก
อ้าวคุณจะมาประมาทไม่ได้
คือถูกคู่ถูกคู่ถูกคู่
ใช่เงินรางวัล 500,000 ลูกเดียน
อ่ะมาบนเวทีบนเวที
เป็นเวทีมีเสียงร้องระงมเลยเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โห
ครับ
ก็แตกแตกแตก
ดีเซลเล็กนี่ก็ชนะอุ้ยเสี่ยวป้อแพ้ปตท.แล้วก็ชนะมังกรเพชร
ก็มีฉายาว่าไอ้หนุ่มสินตึงนะ
นอกจากแล้วขณะที่ยอดขุนพลชนะแสงอุทัย
โอ้โห
ชนะ TKO โชคดีแล้วก็ชนะ TKO ยกหนึ่งนะครับ
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะน้ำเงินน่ะ
สวยงามพุ่มพันม่วงเรียกว่า3ไฟต์นี่ 100% เลยทีเดียว
หมวดเชงหมวดเชงหมวดเชงคุณพ่อของมนชัยมาถอดมงคล คุณพ่อ
วันนี้ได้เปรียบเยอะนะรูปร่าง
คุณพ่อของพันตำรวจเอกมนชัย มาถอดมงคลหมวดเชงหมวดเชง
แต่เมื่อกี้ตอนแจกรางวัลก็คุยกับทางฝ่ายแดงเขานะครับดีเซลเล็ก เขาบอกว่าดีพี่ดีแม้ว่าซิกแพคจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าฟิตซ้อมมาดี
พี่แปงพี่แปงพี่แปงกองปราบพี่แปงกองปราบว่างั้นเถอะ
ซิกแพคไม่เหมือนโรนัลโดไม่เหมือนนักบอลแต่ว่าเอานะแข้งดีเข่าดี
นี่
ใจดี 100%
ทุกลูกทุกลูก น้ำเงินมีอาวุธแรงหมัดหมัดหมัด หมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมา
นะครับถ่ายพยาธิเม็ดเดียวครั้งเดียวเม็ดละ500กล่องสีเหลือง ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์โชคอัพพารากอนโชคอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำของบางกอกออโต้พาร์ท โดยคุณปนวัฒน์ธนเกตเจริญวงศ์มอเตอร์เครื่องปั๊มน้ำพัดลมเวสครับผู้นำสินค้าการเกษตรต้องเวสเท่านั้นติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศที่ 021155000 ติดตามชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นกันต่อบนเวทียก2แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ไปเข้าดาวที่ศรีดารีสอร์ทนครนายกตอนนี้น้ำมันถูกด้วยนะขับรถแป๊บเดียวถึงแล้วคุณองอาจ
ปัญหาคือรถจะติดไหมไม่ติดนะ
ไม่น่าติดนะนี่
ไม่เป็นไรทุกที่แต่ว่าก็ต้องทำใจออกนอกเมืองก็จะติดอย่างนี้แหละแต่ว่าทยอยไป
ใช่ ใช่ใกล้ๆเองศรีดารีสอร์ทนครนายกอ้าว
อ้าว สถานการณ์บนเวที
โอ้โหกำเกิงมากกำเกิง
ณวินาทีนี้เป็นยังไง
50-50
เขาบอกว่ารักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้น
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
แต่ผมไม่เชียร์ทั้งสองคนแหละ
ไม่เชียร์เราก็ได้แต่เนี่ยเราก็บอก
แต่ว่าเชียร์ทั้งคู่ให้ชกกัน
นะให้มันให้มันให้มัน
ส่วนจะรักใครข้างเดียวก็เป็นเรื่องของท่านผู้ชม
แต่เวลานี้ต้องระมัดระวังทั้งคู่นะคุณองอาจ
อ้าวกรรมการธนาชัยจำนงเตือนหน่อยแล้วเตือนหน่อย ตีกลองเป่าเพราะเกินไปมั้ง
ไม่ใช่ อ้าว ในเมื่อ
เมื่อกี้ระวังว่าไง
ก็ต้องระวังดิเพราะว่าจะเข้าชิงนะ
อ๋อนักมวยใช่ไหม
ตัดเชือกตัดเชือกตัดเชือก ตัดเชือก
ดีเซลเล็กดีเซลเล็กฝ่ายแดง น้ำเงินยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตก็มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับอาแบกนั่นแหละ
นั่นแหละน้ำเงิน
ของอาจารย์แม่แต่ส่งเสริม
สมัยเด็กๆสมัยเล็กๆน้ำหนักตัวประมาณ100
ไป
เศษๆนี่
ได้
มาซ้อมอยู่13 เหรียญนะพระราม 9โดยคุณสมชายนิติวรกูลที่นั่น
โอ้โห ใครจะส่งลูกหลานทีมชาติไปเรียนฟรีที่นั่น ดร.เล็กเขาดูแลอยู่
นักมวยนะนักมวยนะ
ดร.ปุ้ย ประเวศรัตนเพียร ก็ดูแลนักมวยไม่หรือว่ากีฬาอื่นๆสังคมอื่นๆดารานี่เขาไปเรียนที่นั่นหมดนะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เขาส่งเสริมแล้วก็เรียนดีด้วยไม่ใช่อะไร มีปริญญาตรีปริญญาโท อยู่แถวๆโซนนะครับลาดพร้าว101โน่น
ดีเซลเล็กใจเย็นนะเห็นไหมใจเย็นนะดีเซลเล็กอ่ะ
อ้าวเครื่องดีเซลเนี่ยมันก็ต้องดูไปปลายดิ
ดูดิอย่าไปมองตาแกนะไอ้หนุ่มเสียงตึงนะ
<laughs> แหม่ถ้าอย่างว่าแหละ โอ้ย เคยสัมภาษณ์ก็บอกว่าหลังเลิกมวยนี่จะหาทุนขายก๋วยเตี๋ยวก็บอกงั้น
ใคร แดงเลย
มีความคิดกว้างไกลดีแล้วจะเปิดแฟรนไชส์ไปเลยอ้าวดีเซลเล็กเนี่ย้
แดงนะแดงนะ โอ ใช้ได้ใช้ได้คิดดีคิดดี
อ้าวเดี๋ยวมีทุนนี่ชนะก็500,000มีทุนแล้ว
โอ้โห นี่
อ้าว
ธนาชัย
ฟังเราเพลินหรือเปล่าไม่ต่อยเลยอ้าวว่าไงเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเว้ยอ้าวมาขนมปังเลย
กรรมการดึงไปต่อ
กรรมการ มาธนาชัย เอาโหยมาทีอ้าวคือคู่นี้คุณสมิงขาหมดยกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หมดยกแล้ว
ยาหมองตราเสือครับทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดบวมอักเสบอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อย ยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะ ยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางตามคอนั้นอกหยดเดียวสดชื่น เครื่องยนต์ดีเซลฮิโนต้าครับฮิโนต้าผู้นำด้านเครื่องยนต์การเกษตรฮิโนต้า 089 900 7779 และบริษัทนวพัฒน์อุตสาหกรรมจำกัดสระบุรีเพื่อผลิตครอบ PVC ตรา SCG ติดตามชมยกต่อไปครับ
ยกที่3ครับมวยรอบอีซูซุครับตัดเชือกโอ้โหฝ่ายแดงก็ ดีเซลเล็กแป๋งกองปราบ น้ำเงินยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตยก3แล้วมากรรมการเตือน2ยกที่ผ่านมา
น้องยกนี้นะมาเล่นตะมวยเสมอ20,000นะคุณองอาจ
อ้าวยังมีให้กองเชียร์
มีให้ดิยก1 50,000ยก2 30,000ยก3 20,000
นี่เขารอไว้ยก3นี่ถึงจะใส่กัน
มาเล่นตะมวย M16 คุณประจนโลปาทร
วันนี้รวยตั้งแต่เช้าแล้วโอ้ย ดีเซลเล็กเครื่องเป็นเครื่องดีเซลจริงๆเลยคุณจะมีขาว
ใช่แน่นอน
ต้องรอ
แต่อย่าลืมเรื่องหมัดของยอดขุนพลนะ
ต่างเกียงกันดิใครจะเข้าคู่นี้ใครเข้าก่อนเสียเปรียบเหมือนกันนะ
ใช่
อ้าวเข้าไปแล้วเดินเดินเดี๋ยวโดนหมัด ยอดขุนพลยังไม่เล่นหมัดเลยนะปกติหมัดดี
หมัดโอ้ยศอก
โอ้โห เมื่อกี้คู่แรก
นี่ เอาแล้ว
โป้งปิดบัญชีไปแล้ว
ว้า ย
กรรมการธนาชัย
โอ้ย
พรวดพลาดเข้าไปเดี๋ยวเอวขาด
ทำหัวไปป้อยเลยนะดีเซลเล็กอ่ะหรือว่าคอจะหลุด
เอาละ ยกนี้แรงขึ้นแรงขึ้น
ทะเลาะแล้ว ทะเลาะแล้วทะเลาะแล้วดีเซลเล็ก
นี่
โอ้โห
อ้าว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 
โอ้ ย
อย่างนี้ออกหัวออกก้อยแล้วนะ เริ่มมองเห็นแล้ว ดีเซลเล็กฝ่ายแดง
วัดกันที่ใจแล้วตอนนี้นะคุณองอาจ อะไร
ไม่กลัวทั้งคู่อ่ะ
จะเกิดก็ให้มัน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วยกนี้
ไม่ได้ดิไม่อย่างนั้นนี่ไม่ได้ชิงนะ นักชกจากหนองบัวลำพูดีเซลเล็ก น้ำเงินมาจากสมุทรสาครกระทุ่มแบนใกล้ๆนี่เองโอ้โหย้อดขุนพล
โอ แกรอจังหวะจะเททิ้งแล้ว แกรอจังหวะ
มาแรงมาแรงมาแรง
ยอดขุนพล ยอดขุนพล
แข้งมาโอ้ย
โดนไปสองแข้งแล้วยอดขุนพล ใน หนึ่งดอกคุณอาจลุ้น โอ้โห
ยังค่อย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 จิ้มยังไม่รุนแรงยังรอจังหวะอยู่
ยัง
อย่างนี้ปตท.นี่เชื่อว่านั่งดูหน้าจอแน่
แน่นอนเนี่ยโอ้
โอ้โห อ้าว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 
ลูกนี้ทำให้เสียเลยเสียเขิน
อ้าว ไม่เจ็บแต่มันเสียทรง
ไม่เจ็บ เสียทรง
โอ้โห
โอ้ย
มาอีกแล้วเอาทำอะไร ก็ ดีเซลเล็ก
ยั่วแล้วยั่วแล้ว
ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ยั่วแล้ว
มา เตรียมทางคู่
ไม่รู้ เวลานี้คำถามคุณองอาจ
ครับ
ว่าใครน็อกใครใครน็อกใครโอ้เห็นไหมเห็นไหม
ใครจะโดนใครจะโดน ปักลูกโอ้โหตีเข่าแรงเหลือเกินตกลงใครอาชีพเข่ากันแน่
โอ้
นิ่งไม่ได้แล้วแฟนๆออกอาวุธกัน รอบๆเวทีเลยทีเดียว
บริการแจ๋วโอนรับจ่ายง่ายเร็วครับแค่ใช้แจ๋วใครก็ใช้ได้ไม่ต้องมีบัญชีธนาคารมีเบอร์มือถือและบัตรประชาชนแถมดีแท็กรับประกันใช้บริการได้ที่ร้านตัวแทนที่มีป้ายแจ๋วใกล้บ้านท่านนะครับ ซูโม่ครับผู้นำแห่งใบตัดใบเจียโดยบริษัทสยามโกลบอลจำกัดครับติดตามชมยกต่อไป
มาลุ้นกันต่อยกนี้ยกสี่ ดีเซลเล็กแดงน้ำเงินยอดขุนพลโอ้โหขวาอัดอีกดอกหนึ่งซ้ายแทง นายกสมชาติเรียนให้ทราบว่าส่งท้ายปีก่อนต้อนรับปีใหม่ที่โชคชัยร่วมมิตรที่บ้านเลยแดดร่มลมตกยกสามผ่านไปแล้วยกสี่คุณองอาจ
คุณสมิงขาวสดสดร้อนๆโพลสำรวจบอกความคิดเห็นยังแตกแยกอยู่ แต่ว่ามีเทมาทางน้ำเงินนิดหน่อยนะยอดขุนพล
ไม่รู้อย่างวัดดวงวัดดวงวัดดวง
โพลสำรวจแต่เชื่อว่า
ไม่
ทางฝ่ายแดงเขาก็ยังเชื่อว่าเขามีทีเด็ดมีดี
เดินแล้วนี่ยกนี้ลุยแล้วโอ้โห
โอ้โหเอานี่จังหวะนี้
โอ้
มาเสียเชิงไปหน่อยเสียทรงไปนิดนึง เจอแล้ว
ยกนี้อัดแล้วคุณอาจ
ดีเซลเล็ก
แล้วเขย่าเขย่า
จับ เกาะติดแล้วคิดตัง
ยังเขย่าขวดก่อนเขย่าขวด
ขยับแล้วก่อนดิแล้วตี
เขย่าขวด
ยอดขุนพลยอดขุนพลทำไมจะมากลับไปหลงทางนะไปปล้ำตีสู้โอ้โห แม่นี่
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
ปั่นเลย นี่ตัดเชือกนะ โจน้อยออกอาวุธโอ้โห
อ้าว
เอานักชกจากหนองบัวลำพูเอายังกรรมการธนาชัยดึงออกมา
ไม่ล้ม อ้าวหาเรื่องอย่างเดียวแล้วแดงหาเรื่องอย่างเดียวแล้ว
ตี
อ้าวนาย
เอา
เขย่าเขย่า
ตี
โอ้โห เฮ้ยไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เอา
เอาคืนเอาคืน
เอาคืน โอ้โหวัดใจกันแล้วคู่นี้คุณอาจ
นี่ แหละคือว่าทำไมอีซูซุมวยรอบถึงยืนยงคงกระพัน
โอ้โห
มาถึง26 ปี
หัวใจเหลือเกินหัวใจเหลือเกิน
ตี โอ้โห
ไอ้หนุ่มสินตึงไอ้หนุ่มสินตึงเดินตลอด
กลับมาเร่งเครื่องได้ในยกที่4นี่นะอ้าวดีเซลเล็ก ยอดขุนพลทำยังไงเกิดไปแผ่วอะไรหรือเปล่าโอ้โหตี
ทำท่าจะยุบทำท่าจะยุบคุณอาจ ทำท่าจะแผ่วทำท่าจะแผ่ว
ไม่ดีนะ อีก30 วินาที ของยกที่4อย่า
โอ้ย
เอ้ยคนละที ดูอยู่ช็อตไปเฉยๆยอดขุนพลใช่ไหม
ช็อตเลยนะเนี่ย
โดนเบิ้ลโดนเข่าโดนอะไรโอ้โห
ช็อตเลยนะ
ดู
ช็อตเลย
สารภาพเลยอ่ะ
ยวบเลยนี่ยวบเลยโอ
ต้นยกยังดีอยู่เลยต้นยกอ่ะโอ้โหเนี่ยแรงปะทะ
้ ไปเลยไปเลย
กระดูกอ้าว
เอา
ทำอะไรไม่ถูกเลยลืมหมดแล้ว
หม ดดูดื้อหมด
ลืมหมดแล้ว
โอ้ย
ไอ้ที่ซ้อมมาลืมเลย
โอ้ย
โอ้โห ดู
ยกเดียวเลย
เจอบทบี้ขยี้ของ
หมด
ดีเซลเล็กหมดยกพักก่อนพักก่อน
หมดแรงเลยนะครับ
โอ้โห
ตู้คอน sumer CT Electric ครับโหลดแรงเร็วสินค้าดีมีมาตรฐานมก.และ ISO ตู้คอน sumer ต้อง CT Electric เท่านั้นหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศติดตามชมยกสุดท้ายครับ
เอาละครับ3 นาทีสุดท้ายนี้คือมวยรอบอีซูซูนัดตัดเชือกใครชนะจะไปเจอกับปตท.เพชรรุ่งเรืองฝ่ายแดงดีเซลเล็กแปงกองปราบนักมวยจากนากลางหนองบัวลำพูน้ำเงินยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตจากกระทุ่มแบนสมุทรสาครยกเดียวนี่ถ้าเป็นรถออกเพชรเกษมนี่เขาบอกว่าเหยียบปื้ดเดียวโน่นไปรอสงขลาเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยยาวเลย
โอ้โหทางด้านดีเซลเล็ก
โอ
เครื่องดีเซลก็จริงแต่ว่าปลายมันแรงอ่ะ
้ โอ้โห ตัวเล็กแต่โอ้โหแกร่งทั่วแผ่นเลยนะเนี่ยแล้วดูดิ ไม่ยอมนะยังไม่ยอมนะเนี่ย
คุณสมิงขาวบอกว่าเอ๊ยยอดขุนพลตกใจหรือเปล่าเจอ
ตกใจ
กลางยกเนี่ยเจอดีเซลเล็กวิ่งเข้าใส่เนี่ย
ตกใจเลย
ต้นยกยังดีอยู่นะ
ใช่
โอ้โห
ตกใจ
ปลายนี่สารภาพเลยดูดิดูดิอ้าวทีนี้ดีเซลเล็กก็ได้ใจนะครับ
ดูดิ
อ้าวต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งยอดขุนพล
ไม่ได้
ไหนบอกว่ามีหมัดดีอ้าวไม่แน่นะโป้งปิดบัญชีได้
ต่อยไม่ได้แล้ว มันไม่มีช่องให้ต่อยอ่ะเพราะดีเซลเล็กไม่ถอยนี่
ถึงตัวเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยแลกเลยชวนแลกด้วยนะ
ต้องไม่กลัวเจ็บแล้วโอ้ยเห็นไหมไม่เอาเลยไม่เอาเลย
เห็นไหม
จะรอดหรือเปล่าด้วยซ้ำเนี่ยเห็นไหม น่ะยังมีนะดะรอดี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 มีรางวัลไม่ดีมีรางวัลไม่เข้ามาไม่เข้ายัง แต่ว่า ดีเซลเล็กแกก็ไม่แผ่วเลยนะ
ไม่แผ่ว
รู้ตัวว่านำแต่ว่าเอาโหก็ยังเอาให้ขาดเอามาได้ยินเลยได้ยิน
ดีเซลเล็กนี่นึกถึงมวยเจริญเมืองเลยนะคุณอาจ
ไอ้ทั้งตระกูลทั้งตระกูลทั้งตระกูล
โอ้โห เดินทะเลาะอย่างเดียว
แต่สมพงษ์เจริญเมืองมา
มนัสชัย
ในเครือเจริญเมืองตัวสุดท้ายกับใครอะ
มนัสชัยเจริญเมืองชิดชัยแล้วโอ
แลมโบ้ไงแลม้โบ้นะ
โห
<laughs> ในเครือ โอ้โห ตอนนี้เหมือนได้ยินเราพูดบอกว่า
พอมาตรงนี้แล้วไม่มีที่เสียวแล้วไม่มีที่เสียวแล้วคุณอาจ
ไม่เอาแล้ว ทางยอดขุนพลก็ยอม
ยอมแล้วนี่ ยอม
แฟนๆก็รู้กันแล้วโอ้โห
แฟนก็รับสารภาพแล้ว
เหลือเชื่อนะ
อ๋อ
โอ้โห
ยกเดียวอ่ะ
โดนปลายยกนะครึ่งยกด้วยซ้ำ
เนี่ยขวัญใจของดาบแปงเลยทีเดียว
ต้นยกสี่ยังไม่รู้ว่าหัวก้อยเลยนะ
นี่
แต่ว่าแปลกใจคุณหมิงขาว
ว่า
บรรดาประเภทขาประจำเนี่ยเขารู้นะ
โอ้ยอ่านมวยทะลุ
โอ้โห
นี่กับหมอดูอีกนะคุณอาจ
เขาบอกว่าหน้าตักนี่เทมาทางยอดขุนพลแล้วแต่ว่ายังมีอีกส่วนใหญ่นี่ค้ำไปที่ดีเซเล็กโอ้โห
ไม่ใช่ ไปเลย โอ้โห
มาลูกนี้ก็อ่านเกมทะลุเลยเหลือเชื่อ ก็ต้องยอมเขาครับคนมีประสบการณ์คนมีไหวพริบดีก็ยืนหยัดอยู่บน ยุทธจักรนักสู้ได้อย่างสบายไปที่แผนพุทธรังรองอนุสรณ์ ธวัชชัยทองฤทธิ์ เมื่อกี้นี้อวยพรเขียวกุ้งชูมือให้ฝ่ายแดงครับดีเซเล็กแป๋งกองปราบนักมวยจากหนองบัวลำพูครับจะไปชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครับกับทางด้านปตท.เพชรรุ่งเรืองครับส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ติดตามครับนี่คือสุดยอดของมวยรอบพักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมคู่ต่อไปครับ